มีคำพยานอะ <laughs> ก็พอดีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะเรากลุ่มสตรีเราก็ได้เข้ากลุ่มกันเราก็มีการพูดคุยกันเนาะว่าใครมีคำพยานอะไรบ้างเนาะแล้วดิฉันก็เห็นว่าคำพยานนี้แหละเราจะชนะเขาเหล่านั้นด้วยคำพยานถึงพระเมสสโปดกเอเมนไหมคะเอเมนเนาะคำพยานนั้นก็จะช่วยหนุนจิตชูใจเราแล้วทำให้เราได้เห็นว่าพระเจ้านั้นพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระองค์เต็มไปด้วยฤทธิเดชอาเมนนะคะเพราะฉะนั้นวันคนแรกเนี่ยดิฉันขอเรียนเชิญคุณมาลีเนาะ ขึ้นมาเป็นพยานเนาะ เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณมาลีด้วยค่ะ
ไม่เรื่องเดียวได้ไหม
ได้แสดงว่าเรื่องเยอะมากคือเก็บมานานไง
ได้มีโอกาสพูดแล้วไง
ได้ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยทุกคนจริงๆทุกคนชอบฟังคำพยานของคนหลายๆคนเนาะจริงๆเราชอบแล้วเราคิดว่าเราอ่ะจะขึ้นมาเป็นพยานตรงนี้ได้ไหมถ้าเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าจริงๆ จริงๆขอบคุณพระเจ้านะคะที่ เปิดโอกาสให้มาเป็นคำพยาน ชื่อมารีนะคะ เชื่อพระเจ้ามา16ปีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างน้อย ก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและได้มีประสบการณ์ตรงกับพระองค์ไม่ใช่ตัวดิฉันเองเท่านั้นนะคะแต่ว่าทุกๆคนจะมีประสบการณ์แบบนี้แหละแต่ว่าคำพยานนี้ จะให้เห็นถึงว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมาจากพระเจ้าไม่ใช่แบบว่าเราคิดเองหรือว่า เราจินตนาการไปเองแต่ทุกอย่างเนี่ยคือมาจากพระเจ้าจริงๆ ก็ขอบคุณนะคะคือจริง
เอาเรื่องอะไรก่อนดีมีหลายเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก็คือว่าที่เงิน
ๆฮะมี
จ่ายของจ่ายเงินผิดไป เอาเรื่องนี้ก่อน
อันนี้ล่าสุดเนาะเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้น ก็ได้เห็นถึงการช่วย กู้เนาะในวันยากลำบากของพระเจ้า ก็คือสั่งซื้อของที่ของลาซาด้าแล้ว คุณสามีเนี่ยให้เงินผิดไปแล้วเราก็รู้ว่าอันนี้คือวันนั้นไม่รู้ว่าเกิดขึ้นอะไรไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรเพราะปกติเนี่ยเวลาจ่ายเงินกับพนักงานเนี่ย เขาก็จะจ่ายไปก็จะไม่สนใจเลยแต่วันนั้นนึกยังไงก็ไม่รู้มอง
ของมูลค่าเท่าไหร่คะ
200
200 บาทจ่ายไปเท่าไหร่
1,100ก็คิดว่ามันเป็นแบงค์ร้อย 2 ใบ
จ่ายไป 1,100 เป็นแบงค์ร้อย 2 ใบ
เราเช็คแล้ววันนั้นไม่รู้ยังไงไปเช็คดูในกระเป๋าเงินซึ่งเขาออกไปแล้วนะคะ
คือทั้งบ้านเนี่ยจะพูดอย่างนี้ว่าทั้งบ้านเหลือเงินอยู่ 1,200 บาทนั้นถูกต้องไหม
ไม่
1,100 บาท
ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าเรามีเงินในกระเป๋าแต่เราเช็คได้ว่าเงินมันหายไป
เอาใหม่ ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินอยู่ 1,100 บาท ถูกต้องเนาะ
ไม่ มีมากกว่านั้นแต่เรารู้เราจำได้ว่าเงินน่ะเขาจ่ายผิดไป
โอเค
คือมันเช็คได้อ่ะพูดง่ายๆ แล้วเขาก็เดินออกไปแล้ว แล้วเราก็มาเช็คในกระเป๋าเอาเงินมันหายไปก็เลยเรียกเขาเข้ามาบอกว่าเราจ่ายเงินผิดไปนะเราให้แบงค์พันกับแบงค์ร้อย แล้วเขาปฏิเสธ เขาบอกว่า ใช่ เขาบอกว่า มันเป็นแบงค์ร้อยสองใบ เราก็ คือเถียงกันอะ แล้วเขาก็โอเคเขาไม่ให้แล้วเขาบอกว่าเขาเช็คแล้วมันไม่ได้1 เดือนผ่านไปเขาหลบหน้าเลยนะคะเพราะว่าคนนี้พนักงานคนนี้เขาจะประจำอยู่ที่ ใช่ที่เขตนี้ที่แฟลตนี้เขาจะมาส่งประจำของลาซาด้าเท่านั้น จะเป็นพนัก
ผูกขาดผูกขาด
ถูกเพราะว่าเป็นคนที่สั่งซื้อลาซาด้าตลอด แล้ว1 เดือนผ่านไปเขามาบอกว่าเขาไปเช็คแล้วเงินไม่เหลือนั่นหมายถึงว่าเราให้ถูกต้อง เขาไม่ได้โกงเรา แล้วมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เขาเอาเงินมาให้
เดี๋ยวสิก่อนพอหลังจากที่เขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้โกงเราเรารู้สึกยังไง
โอ้โหข่มขืนมาก <laughs> รู้ไหมคะใส่รองเท้านี่แหละรองเท้าคู่นี้ใส่รองเท้ามาที่โบสถ์ยังนึกในใจ มันติดอยู่ข้างในรู้ไหมคะ อารมณ์มันคือมันติดอยู่ข้างในฉันราคามัน200แต่เขาเอาไป 1,100 คู่นี้แหละเอามาให้ดู
เห็นใส่มาให้เห็นด้วยนะคะ
คุณฝนบอกว่าหัวรองเท้าสวยจังนึกในใจฉันน่ะข่มขืนมากเลย
และหลังจากนั้นทำยังไง อธิษฐานแบบไหน
จริงๆอ่ะอธิษฐานบอกพระเจ้าลูกไม่ยอมหรอกนะลูกเขาโกงลูกไปอ่ะลูกไม่ยอมหรอกลูกขอความเป็นธรรมด้วยแล้วมันผ่านมา6 เดือนแล้วนะคะ ใช่ <laughs> จนลืมไปแล้ว
ข่มขืนจนลืม จนให้อภัยไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนั้นก็คือให้อภัยไปเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็แบบว่าโห มันคือช่วงเนี้ย ที่บ้าน ไม่ค่อยมีงานทำพูดง่ายๆงานเย็บผ้าเนี่ยส่วนมากเขาจะซื้อเอา จะไม่ค่อยมีใครมาตัด แล้วก็จะมีแค่ลูกค้าที่อายุมากแล้วถึงจะตัดได้ทุกวัยรุ่นสมัยนี้คือไม่ตัดแล้วฟอร์มก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเราไม่ได้มีเงินมากคือ <coughs> อาทิตย์ต่ออาทิตย์ที่จะอยู่ได้ ในทุกอาทิตย์ที่จะผ่านไปได้แต่ขอบคุณพระเจ้านะไม่รู้เหมือนกันผ่านมาได้ยังไง แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาเงินเหลืออยู่แค่200แล้ววันนั้นเป็นวันที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าข้างในเนี่ย มันไม่ได้มีสันติสุขพอจะนึกออกไหม มันอารมณ์บอกไม่ถูกแต่ตอนกลางคืน1 ทุ่ม ไปรษณีย์คนนี้มายืนคุยกับคุณสามี แล้วก็ไม่ได้ฟังหรอกว่าเขาคุยอะไรกันแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าไปรษณีย์คนนี้เอาเงินมาคืนเขาก็พูดเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าเขาเอาเงินไป เล่นการพนัน เขาเอาเงินมาคืน เขาเอาเงินมาคืนในขณะที่เรา
กำลังเดือดร้อนอยู่เงินไม่พอ
ต้องการ ใช่กำลังเดือดร้อน เงินไม่พอ
ก็นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ผ่านไป6 เดือนแล้วเอามาคืนทำไม ก็พระเจ้าไงพระเจ้าฟังคำอธิษฐาน
ใช่ สิ่งนี้ ถูกเรารู้เลยว่าเนี่ยพระเจ้าทำงานเคลื่อนในหัวใจของเขามากแล้วตอนนี้มันเหมือนกับเขาได้รับการปลดปล่อย มันเหมือนกับตอนนี้ เขาหลบหน้าไปเลยนะคะเขาไม่ได้มาส่งที่บ้านเราเลยเขาให้คนอื่นมาส่งแต่ว่าเขาก็ยังอยู่นึกออกไหมคะณตอนนี้เขาก็ยังมาส่งที่แฟลตนั้นแล้วคุณสามีก็ยังเจอเขาตอนนี้ทักทายกัน คือสนิทกันแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้รับการปลดปล่อยมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ
เขารู้ว่าเขาทำผิดกับเราเขารู้ว่าเขาโกงเรา
ถูก ใช่
แต่พระเจ้าก็ไปทำงานควักหัวใจ6 เดือนผ่านไปเอามาคืนจนได้แล้วมาในเวลาที่ตัวเองต้องการ
ถูกในเวลาที่
จริงๆถ้าคืนตั้งแต่วันแรกนะอาจจะหมดไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้เวลาใช่ไหมโอเค
ใช่พระเจ้ามีเวลา
ค่ะแล้วเรื่องอื่นมีอะไรอีกคะ
ก็ ประสบการณ์เนาะที่จริงๆเราได้ฟังสบพูด เรื่องเรียกของ ให้คืนมา อันนี้มีประสบการณ์ยังฟังสบเล่าเนี่ยมันนึกในใจมันบังเอิญไหมมัน <laughs> คือมันมีคำถามเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงว่าถ้าเราเรียกของแล้วมันจะกลับมาได้
แล้วเกิดอะไรขึ้น
สมุดวัดตัวหาย เราหามา1 วันเต็ม
อะไรหายนะคะ
สมุดวัดตัว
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 สมุดที่จดเวลาวัดตัวลูกค้า
ใช่มันคือสำคัญมากเป็นเล่มใหม่ด้วยแล้วมันหายไป หามา1 วันไม่มีขึ้นวันรุ่งขึ้นอีกหนึ่ง ตอนเช้ามารื้อหมดทุกอย่างหาไม่เจอไม่มี ถอดใจแล้วโอเคมันหายแล้วแหละ ก็เลย นึกถึงสบ <laughs> สั่ง
คำพยานของคนอื่นคือคำพยากรณ์คำเผยพระวจนะสำหรับเราเอเมนไหมคะเอเมนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุณฟังคำพยานเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเอเมนไหม
อันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า ได้ยินแต่ฟังคำพยานของสบแล้วรู้สึกว่ามันบังเอิญหรือว่ามันแบบเขาอาจจะลืมแล้วไปวางตรงนั้นตรงนี้ แล้วมาเจอกับตัวเอง สั่งมั่ง เอาละก็อ้างข้อพระคัมภีร์เยอะเลยนะก่อนที่จะสั่ง ก็ สั่งเสร็จก็คือเรียกให้มันมานั่นแหละ แล้วนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะแล้วมันมาอยู่ข้างๆอยู่ข้างล่างตรงเท้าเรา ใช่มันเหมือนกับหล่นมาอยู่ข้างเท้าเราเราก็ไปดูเจอแล้วมันคือสมุดวัดตัวซึ่งเราลื้อหมดแล้วมันไม่มีแล้วมันมาจากไหน อันนี้คือตื่นเต้นมากมีความรู้สึกเราสั่งแล้วเอาแล้วมันมาได้ยังไงมันมาจากซอกไหนตรงไหนเพราะเราลื้อหมดแล้วมันไม่มีอ่ะแล้วอยู่ๆมันมาอยู่ข้างเท้าเรา ตื่นเต้นมากไปบอกคุณสามีเขาไม่ตื่นเต้นเลยเขาไม่รู้สึกอะไรเลย
มันไม่ใช่เรื่องเขาไง
ดิฉั นตื่นเต้นอยู่คนเดียวบอกโอ้โห มันเจอแล้วบอกว่าเจอแล้วเนี่ยฉันสั่งมาคือฉันสั่งแล้วมันมานึกออกไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะถ้าที่เราเคยคุยกันเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่หูฟังของลูกชายหายใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังจะสื่อว่าไม่ใช่ครั้งเดียว
หายที่ทำงานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวใช่
ไหนลองเล่าเรื่องนี้ฟังสิ
แล้ว อันนี้ของลูกชายของหายหูฟังของลูกเนาะมันราคาก็คือ1,000 กว่าบาทเขาเสียดายมากเขาบอกแม่ อันนี้มันหายหนูหาไม่เจอเลยลองดูที่บ้านซิมันอยู่ที่บ้านไหมแต่จริงๆเนี่ยเขาว่าเอาไปที่ทำงานนั่นแหละ เขาก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันหายหาไม่เจอแล้วทีนี้เขาก็โทรมาถามแม่อันนี้มันหายเนี่ยทำยังไงเนี่ยลองดูซิว่ามีไหมอยู่ที่บ้าน ก็เลยบอกว่าไม่มีดูแล้วไม่มี แม่มันหายอ่ะมันทำยังไงคือเขาเสียดายถ้ามันหาย แล้วทีนี้ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวสั่งแล้วกัน รู้เปล่าคำพูดที่เขาพูดออกมาแม่ถ้ามันไม่เจอล่ะถ้ามันไม่มาล่ะ <laughs> คือไม่ได้หนุนใจไม่ได้ช่วยเราเลย มีความรู้สึกว่าโหพูดนี่แบบ ไอเราก็กำลังจะสั่งให้มันมาแต่เขาเนี่ยพูดแบบ แล้วถ้ามันไม่เจอแล้วพูดอยู่อย่างเงี้ยคือซ้ำๆมาพูดอยู่ซ้ำๆถ้ามันไม่มาล่ะถ้ามันไม่เจอแล้วทำยังไงแม่ เลยบอก ก็เชื่อแล้วกัน ก็เลยอธิษฐานสั่งการไป และณตอนนั้นที่เขาโทรมาเขาเดินออกมาจากห้องน้ำพอสั่งพอเราอธิษฐานกันเสร็จแล้วก็สั่งให้มันมาแล้วปรากฏว่าเขาเดินออกมาแล้วเขาเห็นไอ้เนี่ยมันวางอยู่บนโต๊ะอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดินไป อีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเขาเดินออกมาแล้วมันมองเห็นเด่นชัดมากเลยคือมันตั้งอยู่ให้เขาเห็นน่ะ ยังบอกโอ้โหขอบคุณพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่โทรบอกเลยนะคะว่าเขาได้ของ แต่เขาบอกว่าเขาแปลกใจมากว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย ก็ยังบอกพอเข้ามาบ้านก็ขอบคุณพระเจ้านะเอาบอกเจอแล้วนี่บอกทำไมหนูไม่บอกทำไมหนูไม่โทรมาบอกกับแม่ ว่าเจอแล้ว คือตอนนั้นก็ลืมไปแล้วจากที่วางหูโทรศัพท์ยังบอกกับพระเจ้าขอให้เขาได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้านะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะอย่างน้อยเขาก็แปลกใจเขาก็อัศจรรย์ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เขาก็ออกมาแบบร่าเริงยินดีชื่นชม ได้ของแล้ว ประมาณนั้นอันนี้คือความรู้สึกว่าพระเจ้าทำ แล้วก็มีอีก
ยังมีอีก
<laughs> อันนี้คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นเรื่องของพระเจ้าที่ทำการอัศจรรย์เนาะในชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าทำได้หมด อันนี้น่าจะนานแล้ว ฟันมันคุด ซึ่งมันโผล่ออกมา มันก็จะมีรอยล้ำแหลงนะเวลาเราพูดเวลาเราเคี้ยวอาหารมันก็คือมันจะติดกับพุ้งแก้มมัน จะเจ็บมากจะเป็นแผล ทำยังไงดี พูดกับพระเจ้านะบอกลูกไม่ไปหาหมอนะพระเจ้าถ้าไปหาหมอเนี่ยมันจะต้องได้ผ่าพอจะนึกออกไหมครับเขาจะต้องผ่าฟันที่มันโผล่ออกมา บอกลูกไม่ไปมันต้องใช้เวลานานแล้วมันเสียเวลามากคือก่อนที่จะอธิษฐานก่อนที่จะพูด จะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องพูดกับพระเจ้าว่ามันมีปัญหาอย่างนี้นะในชีวิตของเราจะต้องพูดแบบนี้ค่ะ อธิบายให้พระเจ้าฟัง
ต้องเกริ่น
ก็ บอกลูกไม่ไปหาหมอนะแต่ลูก พระองค์บอกว่า ให้เราสั่ง ให้เราแค่มีความเชื่อนิดเดียวให้เราสั่งแม้กระทั่งว่าสั่งเขา ไปลอยลงทะเลมันก็จะไป โอ้ข้อพระคัมภีร์นี้แหละค่ะ ดิฉันไม่ใช่สั่งไอ้ที่มันโผล่ออกมาให้มันไปเข้าที่เข้าทางพอจะนึกออกไหมคะ สั่งว่า แกจงฟังนะฟังถ้อยคำพระเจ้านะคือพูดอย่างนี้เลยว่าจงฟังถ้อยคำพระเจ้านะจงเคลื่อนเข้าไปอยู่ในที่
ที่ควรจะอยู่
ที่ควรจะอยู่ไม่ได้โผล่ออกมานึกออกไหม ไม่ใช่ว่าเราสั่งครั้งเดียวเนี่ย มันยุบไปนะคะ1 อาทิตย์ค่ะ1 อาทิตย์ มันเข้าไปอยู่ข้างในเคลื่อนเข้าไปข้างในแบบว่าเข้าที่เข้าทาง อันนี้คือตื่นเต้นมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สั่งได้เนี่ย ใช่มันแบบว่าเราไม่ต้องไปหาหมอ จะต้องไปกระบวนการเยอะใช่ไหมคะกว่าหมอจะนัดแล้วมันถ้ามันใช้เวลานานแล้วถ้ามันโผล่อย่างนี้ตลอดมันคือความทรมานของเราเราเจ็บ เราก็เลยสั่ง1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ยุบเข้าไป เกิดขึ้นอีกข้างหนึ่งเพราะว่ามันมีวี่แววมาตั้งนานแล้วเพราะว่าเราคลำเหงือกเนี่ยมันเป็นกระดูกที่จะโผล่ออกมาอีกแล้วมันก็โผล่ออกมาอีกหนึ่งข้าง สั่งอีก มันก็ยุบเข้าไปแล้วตอนนี้มันคือ ปกติเราไม่ต้องไปหาหมอ
ฮาเลลูยา เนาะโอเค
ใช่อันนี้คือเรารู้ว่า เราขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราให้เราได้เห็นถึงการอัศจรรย์ว่า พระเจ้าเป็นจริงถ้อยคำของพระเจ้าก็เป็นจริงและพระองค์เราสามารถพระองค์สามารถที่จะทำงานในชีวิตของเราได้มีประสบการณ์ตรงกับพระองค์เพราะว่าการมีประสบการณ์ตรงกับพระองค์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งที่เราจะอยู่กับพระเจ้าและเชื่อสุดจิตสุดใจได้ว่าพระเจ้า เป็นพระเจ้า แห่งความจริงแล้วก็เป็นจริงในชีวิตของเราได้จริงๆขอบคุณพระเจ้าเนาะมีอีกหนึ่งเรื่อง
ให้เรื่องสุดท้ายนะ
ใช่เรื่องนี้เรื่องสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยมันมี ภาระคือมีความรู้สึกว่าอยากพูดสิ่งนี้ออกไป ให้ผู้เชื่อใหม่ที่เพิ่งได้รับเชื่อเนาะหรือเพิ่งจะเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญมากว่า พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีรูปพระ เราเคยอยู่ในศาสนาเดิมใช่ไหมเราไปวัดเราถ่ายรูปกับพระต่างๆหรือแม้แต่ เมื่อก่อนเราที่ว่าเราเคยถวาย เขาเรียกอะไรนะถวายพระ สร้างพระไปถวายวัด ประมาณนั้น ซึ่งถ้าคนอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยจะทำอย่างเงี้ยเขาถือว่าได้บุญเยอะมากการที่จะแบบซื้อพระไปถวายวัดประมาณนี้ และอันเนี้ยเราก็ถ่ายรูปไว้เยอะมากเลยนะเป็นอัลบั้มเลยในครอบครัวของเราเนี่ยเรา มีรูปพระอันเนี้ย แล้วมันเป็นเฉพาะรูปพระที่เราถวายอะ ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ
เป็นรูปที่เราเป็นรูปที่เรา
พระ
เป็นรูปของเรา
ใช่
ตรง
พระรูปพระเนี้ยมันเป็นพระที่แบบองค์ใหญ่นะคะคือเราจะไปถวายวัดเนี่ยแล้วเราก็จะถ่ายรูปไว้เต็มเลย
ก็ถ่ายรู ปเป็นหลักฐานว่าฉันได้เอามาถวายแล้วนะ
ถูก ใช่ ใช่แล้วทีนี้ในช่วงอันเนี้ยมันเกิดขึ้นนานแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่งจะ เชื่อพระเจ้าไม่นานแต่ว่าได้เห็นว่าพระเจ้าทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบอะ ทำในกับเราอะเพราะเราไม่ได้เอารูปพระออกหมดนึกออกไหมแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันคงไม่เป็นไรเราเป็นผู้เชื่อใหม่เราไม่รู้เรื่องเลยเราก็ถ่ายรูปเราก็เก็บไว้ แต่ว่าวันมันมีอยู่คืนนึงเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนึกอยู่ๆก็ไปเอารูปพวกนั้นน่ะเอามาดูมาเปิดดู เปิดแล้วปรากฏว่ารูปพระที่เราถ่าย ที่เราเอาไปถวายวัดเนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นรอยไหม้ เคยเห็นพระที่แบบว่าโดนละลายไหมคะที่โดนไฟไหม้อ่ะ แล้วในรูปนั้นน่ะรูปพระนั้นน่ะละลายทุกรูปเลย
โอ
ไม่ใช่
้
ไม่ใช่กระดาษละลายนะคะรูป ในรูปของพระเฉพาะรูปพระ
เฉพาะรูป
ละลายเหมือนโดนไฟไหม้ แล้วทุกรูปที่เราเปิดมา มันคือละลาย ทิ้งไปแล้วเสียดายมากจริงๆอะถ่ายไว้ในมือถือแล้วส่งไปให้ญาติพี่น้องดู เขาก็แบบว่า ก็ยังบอกเขาเนี่ยพระเจ้าทำ เราไม่ได้ทำแล้วโทรศัพท์นั้นมันก็คือมันเป็นเครื่องเก่านะมันหายไปหมดแล้ว ยังนึกในใจเสียดายมากเลยเราไม่น่าจะฉีกทิ้งรูปพวกนั้นเลยมันทั้งอัลบั้มนะคะไม่ใช่เป็นแค่รูปเดียวทั้งอัลบั้มคือหน้าของพระนั้นละลายเหมือนโดนไฟไหม้ ไม่ใช่กระดาษของรูปไฟไหม้แต่เป็นพระที่เราถ่ายมา ละลายไม่เหมือนหน้าพระนึกออกไหม คือมันโดนเหมือนโดนไฟอ่ะ ใช่ หน้าของเราอยู่หมดแต่รูปพระนั้นน่ะคือละลาย แค่นั้นเองมีความรู้สึกโอ้โหอัศจรรย์มากมีความรู้สึกเอ๊ะพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรเราและช่วงนั้นเราเรียนกันเรื่องการยกเลิกถอดถอนที่เราไปเรียนกันที่โรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งตรง ใช่ถูกต้องเลยเป็นการปลดปล่อยเป็นการยกเลิกถอดถอนที่แบบเขาเรียกอะไรนะตัดสายสัมพันธ์ ใช่ในเกิดขึ้นในช่วงนั้น แล้วมีความรู้สึกพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรเรา มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ชอบที่เราจะไป ทำพันธสัญญายังอยู่ในพระอื่นอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ยกเลิกไม่ได้ถอดถอนกับอันนั้นไม่ได้ตัดเขาเรียกอะไรไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์ อันนี้มีความรู้สึกว่า สำคัญมากสำหรับผู้เชื่อและเป็นถ้าเป็นผู้เชื่อใหม่ที่ตัดสินใจแล้วเราอยากให้ เขาเรียกอะไรอะเอาออกให้หมด แล้วยกเลิกตัดสายสัมพันธ์นั้น เพราะนี่คือพระเจ้าเราอาจจะไม่มีรูปคำพยานอันนั้นไม่มีรูปให้เห็นแต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์ที่เห็นกับตาว่าพระเจ้าทำ ไม่ใช่ที่แบบว่าเรามาสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วบอกว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้นะ แต่อันนี้คือส่วนตัวคือพระเจ้าทำจริงๆว่า พระองค์เป็นพระเจ้าที่แบบว่า กระทำทุกสิ่งได้ กว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้พระเจ้าทำได้ไม่แล้วไม่เหมือนพระอื่นคือพระเจ้าทำในสิ่งที่เราเห็นกับตาได้ไม่ได้เป็นแบบพระรูปปั้นที่เรากราบไหว้เท่าไรแล้วเขาก็ไม่พูดด้วยเขาก็ไม่ทำอะไรเลย คืออันเนี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอคำพยานเนี้ย ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้เราไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะคุณมาลีอยู่ที่นี่ก็เงียบๆเนาะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเนาะแต่เธอมีคำพยานมากมายเลยจริงๆต้องพูดว่าก่อนที่คุณมาลีจะเล่าว่าคือดิฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นนานมาแล้วเนาะสำหรับเรื่องรูปพระเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นนะคุณมาลีก็ยื้อยุดฉุดกระชากกับพระเจ้าอยู่นานอยู่เหมือนกันเนาะแต่ตอนนี้เราต้องพูดได้ว่าคุณมาลีเป็นคนหนึ่งที่เข้มแข็งในความเชื่อคุณมาลีเป็นคนที่เข้าห้องอธิษฐานทุกคืน เอเมนไหมคะเนาะการอธิษฐานจะช่วยให้เรานั้นมีความเชื่อที่มั่นคงขึ้นคุณมาลีสามารถอธิษฐานได้7วันแน่ดิฉันก็เคยอธิษฐานนะแต่ดิฉันแค่แบบวันเดียวดิฉันก็เลิกแล้ว <laughs> แต่คุณมาลียังอธิษฐานจนฟันเคลื่อนเข้าที่ไม่ได้ละเดี๋ยวดิฉันต้องเอามากนะดิฉันจะอธิษฐานให้ฟันดิฉันเคลื่อนเข้าที่บ้างเอเมนไหมคะคำพยานของเขาเป็นคำพยากรณ์เป็นคำพยนะสำหรับเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัญหาเหมือนเขาพระเจ้าจะทำได้เหมือนกันเอเมนไหมคะเอเมนเนาะเรื่องคำพยานไอ้เรื่องเงินเนี่ยโหดิฉันชอบมากเลยตอนที่อาจารย์สายฝนบอกว่าเหลือเงิน20 บาทดิฉันก็นั่งฟังก็เหมือนคุณสามีอ่ะคุณ อนุส <laughs> พอดีไม่ใช่สามีตัวเองไงจำไม่ได้ <laughs> ดิฉันก็ไม่สนใจนึกออกไหมแต่เมื่อวันหนึ่งที่เราไม่มีเงินเหลือในกระเป๋าแล้วเหลือ20 บาทเหมือนเขาอะคำพยานนั้นมันแวบขึ้นมาทันที อาจารย์สายฝนเหลือ20 บาทอาจารย์สายฝนทำไงถวายตอนนั้นดิฉันก็ไม่อยากถวายหรอกแล้วบอกพระเจ้าด้วยว่าไม่ถวายเพราะว่าจัดการเรื่องตัวเองเรียบร้อยไปแล้วพูดอย่างนี้เลยนะแต่ปรากฏว่าไอ้คนที่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าพระเจ้าก็คงจะทำงานให้เขานะ หันซองมาให้กับเราโกรธมากเลย ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ถวายไอ้ข้างนู้นมีทำไมไม่หันให้มาหันให้ฉันทำไม นึกออกไหมคะแต่วินาทีนั้นเป็นวินาทีที่ตัดสินใจไง ดิฉันก็ใส่ไปไอ้20 บาทที่มีนั่นแหละแล้วก็คิดว่าฉันจะกลับบ้านยังไงแล้วพรุ่งนี้ฉันจะมาโบสถ์ยังไงเพราะเงินเศษเงินเหลือในกระเป๋าก็ไม่พอค่ารถด้วยซ้ำไป เนาะแต่พอถวายไปแล้วเรารู้สึกเราไม่กังวลน่ะแล้วเราก็ไม่สนใจอ่ะเราคิดแต่ว่าพระเจ้าแล้วจะเอาไงต่อพระเจ้าแล้วลูกจะทำไงต่อแล้วพรุ่งนี้ลูกจะมาโบสถ์ไงต่อเพราะตอนนั้นเขามาทำงานที่นี่แล้วแล้วปรากฏว่าในระหว่างที่ดิฉันเดินถามพระเจ้าอย่างเนี้ยอาจารย์นพรัตน์ก็เดินหาดิฉันเหมือนกัน อีทอยู่ไหนอีทอยู่ไหนอีทอยู่ไหนแล้วก็พร้อมยื่นซองให้ข้างในมี500 บาทคุ้มไหม คุ้มตบมือให้กับพระเยซูคริสต์หน่อยพระเยซูพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์ให้เราพูดด้วยกันค่ะพระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้า ที่ทำการอัศจรรย์ ในชีวิตของฉัน ทุกวัน ฉันขอรับ การอัศจรรย์ อาเมนอาเมนคำพยานของคุณมาลีหมดไปแล้วนะแต่จริงๆต้องบอกว่าโอ้ทุกคนมีคำพยานมากมายเลยแต่ว่า บางคนก็ไม่ยอมมาเล่าเนาะอันนี้ดิฉันสืบได้จากกลุ่มสตรี